สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกที่ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับของประเทศไทยนะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับที่ห้านะครับสีม่วงสีม่วงสดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอขอให้ทุกท่านเฮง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 นะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะแต่ว่าเข้าตัวรองนะครับตัวรองนะอ่าระมัดระวังด้วยตัวรองมันชอบสอเสือ ชอบมาประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี เด่น แปดเก้าศูนย์ เน้นที่ เก้า กับ ศูนย์ นะครับ ตัวรองก็คือ แปด ตัวรองก็คือ แปด นะ ระวังให้ดีนะ มันชอบมาตัว แปด ตัวรองตัวกัน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับส่วนชุดวินนะ ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่แปด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชื่ออะไรนะครับ คู่เจาะมันอยู่ในกรอบนี้นะ ถ้าจะให้เลือกก็ขอเลือกที่ นี่ก็แล้วกัน เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่นะ เก้าสามศูนย์สาม นี่นะ เก้าห้าศูนย์ห้า นี่นะในกรอบนี้ก็แล้วกันแต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็รูดเลยนะครับรูดเก้านะ รูดเก้ากับรูดศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนแปดเนี่ยเอาไว้พิจารณาดูนะครับตัวรองนะ ว่ามันจะมาไหม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชุดวินทำตามนี้เลยนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี มาทุกวันเข้าทุกวัน แต่จับไม่ถูกสักวันประมาณนี้นะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับขอขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะพบกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ